สวัสดีค่ะ ครูเจี๊ยบนางสาว Karnchana Chomchai คุณครูโรงเรียนวัดรังสีสุทธาวาส สอนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ
การจำแนกกลุ่มสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตมีมากมายหลายชนิด แต่ละชนิดมีลักษณะบางอย่างเหมือนกัน บางอย่างแตกต่างกัน จากภาพนะคะ ถ้าจำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่ม จะใช้ลักษณะใดเป็นเกณฑ์ในการจำแนก และจำแนกได้กี่กลุ่ม ถ้าหากครูใช้การเคลื่อนที่และการสร้างอาหารเป็นเกณฑ์ ครูจะจำแนกสิ่งมีชีวิตได้เป็นทั้งหมด 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ 1 กลุ่มที่สร้างอาหารเองได้แต่เคลื่อนที่ไม่ได้ ได้แก่ กล้วยไม้ ชายผ้าสีดา ข้าว และเฟิร์น กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่สร้างอาหารเองไม่ได้แต่เคลื่อนที่ได้ ได้แก่ กบ หมี ปลา และปะการัง กลุ่มที่ 3 กลุ่มที่สร้างอาหารเองไม่ได้ เคลื่อนที่เองไม่ได้ ได้แก่ ราขนมปัง เห็ด เป็นต้น ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า สามารถจำแนกกลุ่มสิ่งมีชีวิตได้ทั้งหมด 3 กลุ่ม ถ้าใช้การเคลื่อนที่และการสร้างอาหารเป็นเกณฑ์ กลุ่มที่ 1 กลุ่มพืช เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้ สามารถเคลื่อนไหวได้ แต่เคลื่อนที่ไม่ได้ ได้แก่ ไผ่ เฟิร์น กลุ่มที่ 2 กลุ่มสัตว์ เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร สามารถเคลื่อนไหวร่างกายและเคลื่อนที่ได้ ได้แก่ กบ ลิง ช้าง หรือปู เป็นต้น กลุ่มที่ 3 กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิต บางชนิดสร้างอาหารเองได้ บางชนิดสร้างอาหารเองไม่ได้ บางชนิดต้องย่อยสลายสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร บางชนิดเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้